จังหวัดตราดเพลิงไหม้บ้านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวอดกลางดึก เมื่อเวลา 22:35 น.ศูนย์วิทยุ 191 สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนหมู่ที่ 7 ตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนเพื่อนำรถดับเพลิงเข้าไปช่วยดับเพลิงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยตราด ในที่เกิดเหตุบ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 7 ตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นบ้านไม้เดียว ขออภัยครับเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็ว โดยมีนายประมุขถนอมจิตอดีตองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าของบ้านพร้อมด้วยเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันดับเพลิงแต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เนื่องจากเพลิงบ้านไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วพร้อมกับมีเสียงประทุระเบิดดังต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณห้องครัวเสียหายทั้งหมดจากการสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุนั้นอยู่กัน3คนทุกคนปลอดภัยส่วนสาเหตุเกิดเพลิงไหม้นั้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนเร่งฉีดน้ำดับเพลิงเพื่อควบคุมเพลิงโดยใช้เวลาประมาณ30นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้สภาพบ้านถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งหลัง ส่วนความเสียหายยังไม่สามารถประเมินค่าได้และสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง News24 ณัฐวัฒน์ สวัสดิ์วารีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน